เผยโฉมบ้านหลังแรกกันเลยค่ะ เป็นแบบบ้านออร่าเปิดประสบการณ์ Exclusive ที่สารินวิสต้านาเมือง บ้านสไตล์ Luxury Contemporary ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องนอนล่าง สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตารางเมตร ทุกโซนบ้านออกแบบมาเพื่อรองรับอนาคตของครอบครัว Living Room โปร่งโล่ง เชื่อมต่อ Dining Area และห้องครัวแบบปิดขนาดใหญ่ ไปกันต่อที่ Master Bedroom เลยค่ะ เพดานสูงกว้างมาก เราใส่ใจทุกรายละเอียดด้วยการคัดสรรวัสดุคุณภาพให้คุณ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ Built-in Luxury ทั้งหลังออกแบบโดยสถาปนิกและแบรนด์วราเรคคอร์ เป็นแบรนด์ชั้นนำระดับประเทศเลยนะคะ จองวันนี้รับโปรโมชั่นพิเศษฉลองเปิดโครงการใหม่พลาดไม่ได้แล้ว ทำเลดีติดถนนใหญ่เดินทางเข้าเมืองเพียง สิบ นาที เริ่มต้นชีวิตที่ดีมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ที่สารินวิสต้านาเมือง